ครับ มาลงรายละเอียดกันเรื่องการ implement ในส่วนต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น data integration data pipeline หรือว่า Apache Airflow จนกระทั่งถึง Superset จะมีความยากอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองค่อยๆไป สำหรับส่วนแรกคือ data integration การนำเข้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆเนี่ย ปกติเวลาเรานำเข้าแหล่งข้อมูลจากแหล่งต่างๆเนี่ยข้อมูลอาจจะมาจากหลายหลายที่ ถ้าเป็น ตระกูล ข้อมูลที่เป็นลักษณะฐานข้อมูลเนี่ยเราก็เรียกมันว่า SQL database วิธีหนึ่งที่เชื่อมต่อฐานข้อมูลได้ก็คือใช้ โมดูลของ Python ที่เรียกว่า SQL Alchemy SQL Alchemy เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ เกือบ 100% ของ ฐานข้อมูลที่เป็น SQL database ทั้งหมดที่มีอยู่ ในปัจจุบันเกือบทั้งหมดเลย ก็คือถ้า มาค่อนข้าง support ทุกตระกูล เราสามารถเชื่อมต่อ Postgres ก็ได้ Microsoft SQL ก็ได้ Oracle Database ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวก SQLite ง่ายๆ หรือว่า MariaDB ได้ทุกตระกูล ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า SQL Connection String หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ก็คือมันจะระบุถึง username password แล้วก็ตัว IP address ของเครื่อง รวมทั้งพอร์ต ของ ตัวเซิร์ฟเวอร์ database ตัวนั้น แล้วก็พูดถึงตัวฐานข้อมูลที่เรากำลังจะเชื่อมต่อ พอเรา connect เข้าไปได้เนี่ย ยังไม่ได้ตารางออกมานะ ก็ต้องเขียน SQL query ด้วย เบื้องต้นก็คือ select star from ไปเลยก็ได้เพื่อจะดึงข้อมูลมาทั้งหมด แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราอยากดึงเฉพาะข้อมูลที่ใหม่ ถ้าตารางนั้นมันมีคอลัมน์ที่เรียกว่าที่บอกว่าข้อมูลนั้นถูกอัปเดตเมื่อไหร่เช่น ถ้าตารางมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า create at or update at เนี่ยเราสามารถใช้คอลัมน์นั้นฟิลเตอร์มาดูเฉพาะข้อมูลใหม่ เพื่อนำเข้าสู่ระบบ integration ก็จะช่วยลดภาระการ query ข้อมูลที่ต้นทางลง เมื่อเราได้ ทั้ง engine ในการ connect แล้วก็ ตัว database query มาแล้วเนี่ย เราก็เอา database URL ที่เรากำหนดมา รวมเข้ากับตัว query เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ทำการ query เมื่อ query เนี่ยก็จะได้มาเป็น data frame เป็น panda data frame ถ้าเล็กๆเนี่ยใช้ ถ้าเล็กๆหมายความว่าน้อยกว่า 1 ล้าน record เนี่ย ใช้ pandas ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิน 1 ล้าน record ไม่แนะนำให้ใช้ pandas ให้ต้องขยับขึ้นไปใช้ Dask ก็ดี หรือว่าเครื่องมือ engine อื่นๆ ที่มีความสามารถในการประมวลผลแบบ parallel แล้วเราสามารถพิมพ์ตัว database ต่างๆ ออกมาดูได้นั่นสำหรับ SQL database นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มาบ่อยในช่วงนี้ก็คือการดึงข้อมูลผ่าน API การดึงข้อมูลผ่าน API เนี่ย library หลักของเราก็เลยก็คือ request เราสามารถใช้ request เนี่ยในการดึงข้อมูล ผ่าน 1 ก็คือ กำหนดตัว URL ที่เราใช้ 2 ก็คือเมื่อเราได้ตัวการ response กลับมาแล้วเนี่ย เราต้องเอามาผ่านกระบวนการ parser ก็คือการแปลงให้ response ที่ส่วนมากจะเป็น JSON ต้องแปลงให้ JSON เนี่ยให้กลายเป็นตารางให้ได้ กระบวนการ parsing เนี่ย บางครั้งก็ง่าย ถ้า JSON นั้นมาเป็นรูปแบบที่ง่ายแต่ถ้าเกิดโครงสร้างเป็น nested ที่ซับซ้อนมากเนี่ยกระบวนการ parser ก็จะยากขึ้นด้วย ทีเนี้ยในสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยก็คือเรา แปลง JSON เป็น pandas table แบบตรงๆเลย assume ว่า JSON นั้นมาแบบง่ายๆ แล้วเราก็สามารถดูข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้ครับ ถัดมา สำหรับ โจทย์ที่มาเยอะสุดในช่วงหลังๆ นี้ก็คือการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวเนื่องจากว่า ChatGPT ก็ดี หรือว่าโซเชียลมีเดียก็ดีเนี่ย เริ่มมีการเปิดข้อมูลที่กว้างขึ้น ข้อมูลเหล่านี้อยู่เยอะมาก แล้วเราสามารถติดตามเทรนด์ต่างๆ ข่าวต่างๆ บริษัทอะไรกำลังจับมือกับใคร ใครกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เทรนด์อะไรกำลังจะมา สินค้าไหนกำลังเป็นที่ต้องการ มันอยู่ในข่าวทั้งหมดเลย ทีเนี้ยเราก็เลยข้อมูลตั้งต้นเนี้ยมันยังไม่เป็นโครงสร้าง เราต้องหยิบมาแบบดิบๆ step แรกเราต้องกำหนดก่อนว่ามาจากเว็บไหน URL มาจากเว็บไหน เสร็จแล้วไปเอาเว็บไซต์มาทั้งหมดเลย เราอาจจะได้ HTML มา แต่ถ้าเกิด เว็บไซต์นั้น render แบบง่ายเนี่ย ก็จะดึงข้อมูลแบบง่ายเลย แต่ถ้าเกิดยากก็จะต้องใช้เทคนิคตามที่เราสอนไปในหลักสูตรที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นเราแปลงข้อมูลนี้ให้กลายเป็น text ได้ หลังจากนั้นเราสามารถถอดข้อมูลที่อยู่ข้างในเนี่ยโดยใช้ beautiful soup ซึ่งจะแปลง HTML text เนี่ยให้กลายเป็น object แล้วก็ทำการเลือก ตาราง ถ้ามีตารางซ่อนอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถ Pandas เนี่ยสามารถดึงตารางออกมา แล้วก็แปลงเป็น ชุดข้อมูลได้เลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการทำอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยให้ไปดูในหลักสูตรแรกนะครับเรื่องการ scraping เว็บไซต์แล้วก็ดึงข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย ครับนี่คือการนำข้อมูลเข้าระบบ ทีนี้ พอเรา implement การนำเข้าข้อมูลได้แล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเอามาทำเป็น data pipeline เพราะว่ากระบวนการ นำเข้าข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีขั้นตอนเดียว บางครั้งต้องการ 1 2 3 ขั้นตอน บางครั้งต้องการ 4 5 6 ขั้นตอนเยอะมาก ดังนั้นการทำ Data Pipeline เนี่ยเป็น key หลักเลย ที่จะทำให้ข้อมูลมาแบบอย่างต่อเนื่อง อ่ะทีนี้ใน Kedro เนี่ยเบื้องต้นเวลาเราใช้ Kedro เนี่ยเราอาจจะมีการประกาศตัว pipeline ตัว function node แล้วก็ทำการรันแบบ sequential แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยตัว Kedro Pipeline เนี่ยเขาต้องประกาศสิ่งที่เรียกว่า Data Catalog ก่อน Data Catalog หรือว่า Dataset เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เนื่องจากว่าเราไม่อยากที่จะประกาศแหล่งข้อมูลซ้ำๆหลาย ๆ ครั้ง เพราะว่าใน pipeline เนี่ยมีการอ้างอิงถึงตัวแหล่งข้อมูลเนี่ยอยู่หลายครั้ง งั้นวิธีง่ายกว่าก็คือไปสร้าง Catalog รอไว้ก่อน แล้วก็ค่อยนำเอาฟังก์ชันเนี่ยไปแปะนั้นเขาแยกเป็น2 layer layer แรกก็คือ data node ที่เรียกว่า catalog ส่วนอีกอันหนึ่ง function node ในนี้จะเรียกว่า node ธรรมดา ไอ้เจ้า data catalog กับ node เนี่ยเราจำเป็นจะต้องแยกชิ้นกัน เหตุผลเพราะว่ามันถูกใช้คนละจังหวะกัน แล้วก็มันมีความ secure อยู่ระดับหนึ่ง เพราะว่า catalog จำเป็นต้องมี username password เพื่อ connect กับ database ได้ แต่ว่าฟังก์ชันหรือว่าคนที่ประมวลผลข้อมูล data engineer เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเห็น username password ของฐานข้อมูลนั้นก็ได้แล้วเราต้องแยกชั้นเนี่ยทีนี้พอเราแยกชั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยแบ่งออกมาเป็นสองส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือการประกาศฟังก์ชัน นี่คือการประกาศฟังก์ชันว่าจะทำการโหลดข้อมูล SQL มาแล้วนะ query แรกก็อาจจะเหมือนจากตัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ ส่วน connection string ก็คือเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ เป็น username password port ต่างๆ IP ต่างๆ ทำการโหลดมาได้เป็นตัว dataset ออกมาแต่ตรงนี้ฟังก์ชันนี้ยังไม่ได้ทำงานจริง ประกาศไว้ก่อน เสร็จแล้วมีการ create ตัว function node จะเห็นว่าในนี้ก็จะมีการระบุว่าโอเค function node นี้มีฟังก์ชันที่ถูกใช้อยู่ด้านบน ส่วนตัว query string เนี่ยเขาอนุญาตให้เราสามารถเปลี่ยน query ได้ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในบางครั้งโปรแกรมเมอร์เนี่ยอยากจะเปลี่ยนตัว query string เอง ดังนั้นเราควรจะแยก query string เนี่ยให้ data engineer สามารถแก้ไขได้โดยง่าย เราไม่จำเป็นต้อง dump ทุกอย่างลงมาทั้งหมดแล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเปิดให้ <laughs> engineer เห็นก็คือเราไม่ควรเปิดตัว username password ตรงๆแบบนี้ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยแหล่งข้อมูลก็ต้องรักษาความลับตาม compliance ต่างๆ ดังนั้นตัวข้อมูลตัว username password credential เนี่ยควรจะเก็บไว้ในฐานข้อมูลที่เดียวครับ หลังจากที่เราสร้าง ฟังก์ชันเสร็จ สร้าง ฟังก์ชัน node เสร็จอ่ะเราเอา 2 อันเนี้ย ไปประกอบร่างกันเป็น pipeline พอเราทำ pipeline เสร็จเนี่ยมันก็ยังไม่รันนะตอนนี้ยังไม่รันแค่เอามาเชื่อมต่อเฉยเอา node มาเชื่อมต่อกันมาเรียงวางว่าอ๋อมี Data อยู่ตรงนี้มาเชื่อมกับฟังก์ชันนี้นะ แต่ยังไม่รันนะสร้าง computational graph ก่อน เสร็จแล้วต้องมีการ set config ต่างๆ ไม่ว่าจะโหลด config ต่างๆ เพราะว่า configuration เนี่ยอย่าลืมว่าตอนที่เราทำ pipeline เนี่ยเรามีการรัน2โหมด โหมดแรกคือโหมด debug โหมดที่ 2 ก็คือโหมดที่เราต้องไปรันบน Airflow ดังนั้นเราต้องโหลด config ขึ้นมาก่อนว่าเออตอนนี้เราจะรันบน Jupyter นะ ในลักษณะ debug mode นะยังไม่ต้องมีอะไรซีเรียสอ่ะตรงนี้ก็จะมีการโหลด config ได้ แล้วก็เมื่อต้องการจะรันจริงเนี่ย มันจะต้อง 1 ก็คือไปเชื่อมต่อ catalog มา ตอนที่เราโหลด catalog เนี่ยไอ้ catalog เนี่ยอาจจะเป็น data test ก็ได้ ตอนที่เรา development นะอาจจะใช้ data test ในการ develop ก็ได้ แล้วนำมาใส่ใน Kedro Pipeline เพื่อรันจริง ตอนรันจริงเนี่ยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Kedro load context มันจะไปโหลด context ทุกอย่างที่เราประกาศมาทั้งหมดเนี่ยข้างบนเนี่ยโหลดมาทั้งหมดเลย แล้วก็เอามาใส่ มารันจริงตรงนี้ ทั้งหมดที่ประกาศมาก็จะถูก execute ขึ้น สังเกตว่าข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือ 1. เราสามารถแยก database ออกจากฟังก์ชันได้ ก็คือ credential ของ database แยกออกจากฟังก์ชันได้ 2 ก็คือเราแยกโหมดระหว่าง production กับ development ได้ เหตุผลเพราะว่ามันมี configuration แยกออกมาตรงนี้ได้ เมื่อทำแบบนี้ได้เนี่ย คนที่ develop data pipeline ก็ไม่จำเป็นต้องเห็นข้อมูลจริง แล้วก็เมื่อ develop เสร็จเนี่ย เราสามารถส่งโค้ดนี้ขึ้นไป รวมกับ configuration ที่อยู่บน production server เนี่ย สามารถให้โค้ดเดิมเนี่ยสามารถรันบนตัว production ได้ครับ ทีนี้พอทำ Kedro Pipeline เสร็จเนี่ย เราก็ต้องเอาขึ้นไปอยู่บน Airflow ยังไม่เสร็จต้องเอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้รันทุกวันด้วย หน้าที่ของ Airflow หลักๆ ก็คือ ตั้งเวลาการรัน 2 ก็คือคำนวณ dependency ให้อัตโนมัติว่าต้องรันอะไรก่อนหลัง 3 ก็คือมีหน้า UI ให้ว่า อะไรที่มันรันเสร็จอะไรที่มันติดขัดติดปัญหา ครับ ซึ่ง Airflow เนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ยจะมี หลักๆ เนื่องจากว่าเราประกาศ คือเมื่อก่อนตอนที่เราไม่ใช้ Kedro เนี่ย เราจำเป็นจะต้องสร้างฟังก์ชัน DAG ขึ้นมาเอง แล้วก็ประกอบร่าง DAG เอง แล้วปวดหัวมาก เพราะว่าแคตอนนั้นก็คือ Catalog ก็อยู่ที่หนึ่งฟังก์ชันก็รวมกันอะไรก็แบบมันเป็นซุปเลยใน DAG ของสมัยก่อน แต่เมื่อมี Kedro เนี่ย เมื่อมีการแยกชั้นของ สิ่งต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับ pipeline ให้เป็นระบบมากขึ้นเนี่ย แล้วเราทำไอตัว Kedro Pipeline เสร็จในโปรเจกต์เราสามารถ import มาเหมือนเมื่อกี้ตอนที่เรารันจำได้ไหมเรา import ตัว Kedro Context มา แล้วก็รันตัว Kedro Context แบบนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีการ เวลาเราติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็จะต้องมีการ set up ตัว configuration สำหรับเซิร์ฟเวอร์ไว้ แล้วเมื่อ import สิ่งนี้มาเนี่ยตัว pipeline ทั้งหมดเนี่ยก็จะมาด้วย แล้วก็สามารถ เมื่อเรียก call ฟังก์ชันนี้เจ้า Kedro pipeline อันนี้ก็ถูกรันด้วยทันที ก็จะทำให้เราสามารถ port ตัว โครงสร้างทั้งหมดของ pipeline ที่อยู่ใน Kedro ขึ้นบน Airflow ได้สะดวกขึ้น เวลาเราจะรัน Airflow เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ ใครเป็นคนรัน ใครเป็นคนดูแลระบบ อาจจะเป็น Airflow ไหมหรือว่าจะใส่ชื่อคนไหม ถ้ารัน node นั้นไม่ผ่านจะให้ลองทำซ้ำกี่ครั้ง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ถ้ามัน fail จริงๆเนี่ย หลังจากการ fail ครั้งล่าสุดเนี่ยให้รอนานเท่าไหร่ก่อนที่จะลอง พยายามทำอีกครั้งหนึ่งต้องมีเซตค่าต่างๆเหล่านี้ แล้วก็จริงๆควรจะ เมื่อกำหนดทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย ก็เริ่มการ set up ตัว DAG เราสามารถเลือกฟังก์ชัน Kedro Pipeline เนี่ยที่ประกาศด้านบนสังเกตด้านบนฟังก์ชันที่ชื่อว่า run Kedro Pipeline นี่คือชื่อฟังก์ชันฮะ เราเอาชื่อฟังก์ชันเนี้ยมาใส่ลงบน ลงใน operator ได้เลยอยู่ด้านล่าง run Kedro เดี๋ยวแป๊บนึงนะ run Kedro Pipeline อันนี้คือชื่อฟังก์ชันอ่ะ ซึ่งพอ import เข้ามาเนี่ย ชื่อนี้ก็จะปรากฏอยู่ใน Kedro ครับ ก็เมื่อเราประกาศฟังก์ชันที่ชื่อว่า run Kedro pipeline ที่อยู่ด้านบนเนี่ย run Kedro pipeline นี้ เราสามารถเอามาประกอบร่างกันเป็น Airflow DAG ได้ โดยการหนึ่งก็คือประกาศ DAG ขึ้นมาก่อน DAG นี่ก็คือประกาศชื่อประกาศการรันธรรมดาทั่วไปว่าจะรันความถี่เท่าไหร่ เริ่มที่ช่วงไหนของวัน เขาจะติดแท็กติดอะไรไหมเพื่อให้search ได้ง่ายขึ้น DAG นี้คือเป็นเหมือนภาชนะเฉยๆแต่ว่าถ้าจะ set up การรันจริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ run pipeline แล้วก็บอก operator ว่าจะให้เป็นตัว run เนี่ยเป็นตัว run ประเภทไหน Python operator เป็นแบบพื้นฐานแบบ basic สุดแล้วก็มี task ID ก่อนที่เราจะเริ่มรันต้องใส่ task ID แล้วก็ต้องมีชื่อฟังก์ชันตรงนี้ก็คือเมื่อเราใส่ชื่อฟังก์ชันนี้ไป Kedro pipeline ทั้งหมดทุกๆ function node ก็ถูก add เข้าไปโดยอัตโนมัติก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่นำ Kedro Project เข้ามาใส่ใน Airflow แบบง่ายๆครับ โอเค ถัดมาเมื่อเราต้องการนำข้อมูลขึ้น Superset ขึ้น Business Analytics หรือเอาไปทำ Dashboard นั่นเอง ทีเนี้ยมันต้อง port จากสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยขึ้นไปบน Superset ให้ได้ ซึ่งกระบวนการง่ายสุดตอนนี้ที่เรารู้ก็คือเราเขียนมันลงไฟล์ที่ชื่อว่า Parquet file ก่อน เอาไปลงไว้ใน Data Lake ก่อนซึ่งวิธีการเขียนลง Parquet file เนี่ยอาจจะมีหลายรูปแบบ แต่ว่ารูปแบบหนึ่งที่เรานำเสนอก็คือ เราใช้ Duck Database เป็นตัว Connect เนาะเนื่องจาก Duck Database เนี่ยมีความสามารถพิเศษในการ Connect หลากหลายแหล่งแหล่งหนึ่งที่เขา Connect ได้คือ Connect จากไฟล์ที่มันเป็นรูปแบบ Parquet ได้ Connect ไฟล์ที่มันเป็น SQL ได้ด้วยแต่ว่าโฟกัสตัวนี้คือเขา Connect Parquet ไฟล์ได้ ให้เขาไป Connect ไฟล์ Parquet ที่อยู่ตาม path แล้วเขาสามารถ read ข้อมูลได้ เขาสามารถโหลดข้อมูลไปเก็บไว้ในread ก็คืออ่านนะโหลดก็คือการ store เก็บเอาไว้ได้ create database แล้วก็เก็บลงไปข้างในได้ดังนั้นหมายความว่าไอ้คลาสเนี่ยคลาสที่เราเห็น Parquet to Duck เนี่ยก็คือการ convert Parquet file ให้กลายเป็น Duck table สังเกตนะเขาไม่แค่ว่า create ฐานข้อมูล แต่เขา select star from มาด้วยเขาก็พูดง่ายๆคือทำการโหลดข้อมูลที่อยู่ใน Parquet เนี่ยเข้า Duck Engine Operator เมื่อโหลดเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาเจ้า connector Duck เนี่ยไปใส่ใน Superset ได้ แล้วก็เราก็จะเห็นฐานข้อมูลที่มาจาก DuckDB เนี่ยปรากฏอยู่ใน Superset อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ข้อมูลที่อยู่ใน DuckDB เนี่ยปรากฏ เออโทษทีฐานข้อมูลที่อยู่ใน Parquet เนี่ยปรากฏอยู่บน Superset ซึ่งเดี๋ยวใน demo เนี่ยเดี๋ยวทีมก็จะมี UI ง่ายๆให้ใช้ เนื่องจากโค้ดนี่ค่อนข้างซับซ้อนมาก ถ้าเกิดเราพยายามทำเอง เดี๋ยวเราไปดูใน UI ตอนวิดีโอสุดท้ายนะครับ ครับก็จะจบประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของการ implement จะเห็นว่าการ implement data platform เองเนี่ยมีความซับซ้อนสูงมาก มีความลึกซึ้งสูงมาก ต้องคิดหลายมิติมาก เดี๋ยวจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการพัฒนาขึ้นมา แต่เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ผู้ศึกษาเนี่ยเข้าใจทฤษฎีแล้วก็ชิ้นส่วนหลักการต่างๆ เพื่อจะได้เวลาเราอาจจะพัฒนาต่อยอดเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว source code ต่างๆ เดี๋ยวทางทีมจะเปิดเป็น Open แล้วก็จะสามารถช่วยๆกันพัฒนาชิ้นส่วนต่างๆ ให้สามารถทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้นครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราต้องการทำ Data Catalog ด้วย Parquet เราจะทำยังไงได้บ้างครับ